จะโดดร่มที่ระดับ1,300ฟุตสกัดขบวนรถแล้วชิงตัวเด็กมาอันนี้ค่าระยับยิงตับแตกฉันถึงเผยเมร่อไมีเลือดสาดใช่ใชเฮ้เฮ้เฮ้เฉันแค่อยากจะบอกว่าฉันภูมิใจในทีมเรามากแค่ไหนรู้ไหมพวกนายน่ะดูเก่งชี้หายไปนี่เชิฉันแน่ใจว่านายจะต้องดูเท่มากนี่เป็นครอบครัวที่ฉันฝันมาตลอดเลยฉันเอะโอยเปรเอ้ซึ้งว่ะ ซึ่งมีไว้นึ่งสลับเป่าออฉันไม่เด็กขัดนะแต่ว่าสังเกตไหมลมบนนี้มันพัดตื่นเลยนะอ่ะแกรี่ฉันชื่อปีเตอร์ฉันรู้ว่านายเป็นน้องใหม่นะแต่ใจเย็นในเมื่อเมื่อบนเรื่อกนายมาแล้วเขาบอกตัวเองเป็นเจ้าเหรอทีว่ามันฉันอยากระบานะนยาะบานะฉันอยากจะกินงอนหน้าหนาวจยกกินไม่ได้เลยต้องรับสภาพบางครั้งเราก็ทําได้แค่ฝันฉันอยุดโดยรบพิเศษมาสิบปีแกคิดว่าเราจะไมดอดเพราะมีลมแรงเท้าบอดเนี่ยนะแกเข้าแกงเราแล้วนะไอ้หนวด ฉันตะคอกเพื่อไม่ให้คนอื่นใจฟอนะ่ะฉันไม่ปล่อยให้นายเละลอกพ่อหมีภูเร็วนน่อยปล่อยหอ เฮ้ยมนดูแฝดมนดูแฝดไว้บ้านมึงก็ขายหมดแล้วทำมไมมึงไม่เอาไปรอนั่นไงดรีมทีมมาแก๊งลูกหมาในน้อยที่ร่าเริงใช่เลยแบบนั้นละเบสละสวยโอ้โหสวยแล้วไม่ ไส้กระชอกหมอไม่จับเย็บกัดทองนะไวยชัตเตอร์สตาร์โอเคนายทำได้สายสายตายแน่ถ้าเอาเครื่องขึ้่อนตอนล้มแรงอย่างนี้เฮ้ยฉันบอกให้สายควายไอ้อ้อแกทำให้ฉันรู้ว่าแกไม่ถนัดงานนี้แวนิชเชอร์อย่าห่วงเลยล้มเป่าสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ได้หรอ เอาได้เหรอเอาเถอมาสี่รอดหนึ่งก็ยังดีทอมีปูนายเก่งมากเลยเพื่อนนายเป็นคนเดียวที่เชิดหน้าชูตาทีมของเราอย่าได้บังอาจดูถูกผู้ชายที่มีสาหร่ายบนใบหน้านายคือซปอ่์ฮีโร่ตัวจริงเลยมีบูเอ็กซ์บอส เพื่อสบไม่สวยแน,น,น่นายเอาอยู่มีภูดึงเข้ามาพีตอมองฉันนี่เราเป็นเอ็กซ์บอสใช่ไหมใช่เราเอ็กซ์บอสเราคือเอ็กซ์บอสโอ้ย,อย,อยให้ตายหาดเธออะไรของมันวะมันอ้วกไปก่อนจริงๆด้วยอโอ,ยโอย้สุดจะกลัน้นอ้วกใส่หน้ากากแม่งเลยโอเคฉันอยู่เหนือขอบวนรถคอนวอยทีมเราแลนดิ้งไปลงตรงไหนบ้าง มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายข่าวร้ายก็คือทีมเทกจะาตายเรียบข่าวดีคือฉันคิดว่าไม่มีใครคิดถึงแชตเตอร์สตาร์หรอกไอ้หมอน,นี่มันขี้คุยอ๋อแต่มีภูอ่ะ ปีเตอร์ใช่ปีเตอร์ฉันคิดถึงเขาที่สุดเลยนะแต่วันนี้เชอร์อาจจะรอดจากไฟช็อตก็ได้โอ้ไม่ไม่รอดเพิ่งตกมาตายเมื่อกี้ตายยกทีมเลยเหรอทั้งทีมเหลือสอมหนอแต่ก็ไปต่อนะได้ไงงอจริงปะเนี่ยไอคนที่คิดฉากแอคชั่นแบบนี้มันต้องเมากระลำปรีแน่นอนมันเอาสมอสงซิกไหนคิดว่เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนายเท่มากเลยวันนี้เชอร์